สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับผม สาริกาเรียกทรัพย์นะครับผม เป็นสาริกาคู่นะครับผม ด้านข้างเป็นกรอบลายไทยนะครับ เป็นไม้ของลูกค้านะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังเป็นยิงยันต์นะครับผม ลูกค้าสั่งทำนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้แพ็คเตรียมส่งนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไม้ลูกค้านะครับผม นี่นะครับ คมชัดลึกนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังยิงเลเซอร์ยันต์นะครับผม ท่านใดนะครับ มีไม้อยู่อยากสั่งทำนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับผม งานแกะสาริกาคู่นะครับ สาริกาเรียกทรัพย์ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม